มาแล้วฟังด่วนความคืบหน้าเงิน 5,000 บาทสรุปชัดเจนแล้วรีบเช็คสิทธิไม่ได้รับทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็มาพบกันเช่นเคยในวันที่ 2 กรกฎาคม 2564 ค่ะ ซึ่งทางช่องนะคะก็มาแจ้งข่าวมาอัปเดตข่าวสาร ข่าวสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะก็มีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้สอบถามถึงความคืบหน้านะคะสำหรับเงิน 5,000 บาทนะคะซึ่งทางช่องก็พยายามหาข่าวสารมาฝากค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะมีความคืบหน้าอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารการเยียวยานะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะ มาแล้วเช็คเลยกทม.เคาะเยียวยา 5,000 บาทให้ผู้ค้า 10,000 ราย บวกของรัฐบาลได้ 8,000 บาท ล่าสุดที่ประชุมสบคกทม.ได้หารือถึงการช่วยเหลือเยียวยา ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 รอบใหม่ ซึ่งสำนักพัฒนาสังคมได้จะทำโครงการค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการสนับสนุนทุนประกอบอาชีพเพื่อช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 ที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนสูญเสียงานหรือเสียรายได้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จึงขอให้สำนักงานเขตสำรวจผู้ค้ารายย่อยที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนประกันตนกับสำนักงานประกันสังคม สำนักงานเขตละ 200 ราย เพื่อรับเงินช่วยเหลือเยียวยารายละ 5,000 บาท ทั้งนี้เพื่อเป็นทุนสำรองในการดำรงชีพของประชาชนต่อไป อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ค้ารายย่อยที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนของประกันสังคม มติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ให้รัฐบาลเยียวยารายละ 3,000 บาทโดยต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันถุงเงิน ก็สรุปแล้วนะคะ กลุ่มนี้นะคะก็จะได้รับเพิ่มจาก 5,000 บาทเพิ่มอีก 3,000 บาทจากรัฐบาลนะคะเป็น 8,000 บาทนะคะสำหรับข่าวสารนี้นะคะก็ไม่ได้รับกันทุกคนนะคะ ซึ่งก็ย้ำเตือนพ่อแม่พี่น้องนะคะสำหรับการฟังข่าวสารนะคะ ซึ่งก็มีพ่อแม่พี่น้องนะคะคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามานะคะว่าเงิน 5,000 เมื่อไหร่จะได้นะคะ บางช่องนะคะก็เป็นข่าวสารปลอมนะคะ ทางช่องยังไม่ได้รับข้อมูลนะคะว่าทางรัฐบาลนะคะจะมีการเยียวยาทุกคนนะคะสำหรับข่าวสารนี้นะคะ
ซึ่ง
คนที่ได้รับเงิน 5,000 บาทนะคะ ก็คือผู้ค้ารายย่อยนะคะ ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ